สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำฟังก์ชันของโปรแกรม Quick POS Premium นะครับ เกี่ยวกับการยิงบาร์โค้ดแบบชิ้น แบบแพ็คแบบลังในการขายสินค้านะครับ และประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ
ผมจะกำหนดค่าบาร์โค้ดของสินค้าระหว่างบาร์โค้ดชิ้น บาร์โค้ดแพ็ค และบาร์โค้ดลังให้ดูนะครับ ลูกค้าจะสังเกตว่าลังจะตัดสต็อกไป สามสิบ นะครับ แล้วก็แพ็คจะตัดสต็อกไป ยี่สิบ แต่ด้ามจะตัดสต็อกไปหนึ่งนะครับ ตรง sequence นะครับผม ตอนนี้ในสต็อกก่อนทำการขายนะครับ จะมีอยู่ หนึ่งร้อย นะครับผม
ผมจะทำการยิงบาร์โค้ดแบบชิ้นนะครับ ในการขายสินค้านะครับ นะครับ ก็จะขึ้นที่โปรแกรมนะครับผม นี่นะครับก็จะมีปากกานะครับหนึ่งด้ามในราคา สิบห้า บาทนะครับ อันนี้คือเป็นสินค้าแบบชิ้นนะครับผม
เมื่อสักครู่นะครับ ผมทำการขายปากกาไปหนึ่งด้ามนะครับ อ่า ผมยิงไปที่บาร์โค้ดของชิ้นนะครับ แล้วก็ทำการขายตัดสต็อกนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณในมือจะเหลือ เก้าสิบเก้า นะครับผม ผมจะทำการยิงไปที่บาร์โค้ดของสินค้าที่เป็นแพ็คนะครับ
อันนี้จะเป็นใบเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีปากกานะครับ แล้วก็จำนวนเป็นแพ็คนะครับ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับผม
เราจะเห็นว่าสต็อกถูกตัดออกไปนะครับ อีก ยี่สิบ นะครับผม เพราะว่าเมื่อสักครู่ผมทำการยิงขายแบบแพ็คนะครับ ก็คือจะเป็นแพ็ค ยี่สิบ นะครับผม แพ็ค ยี่สิบ ด้ามครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ก็จะเหลือ เจ็ดสิบเก้า นะครับผม
ผมจะยิงไปที่บาร์โค้ดลังนะครับ เพื่อทำการขายนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบเสร็จของบาร์โค้ดลังนะครับผม เราไปดูในสต็อกนะครับ ว่าสต็อกจะตัดไปเท่าไหร่ครับ
เมื่อสักครู่ผมทำการยิงไปที่บาร์โค้ดของลังนะครับผม ซึ่งผมกำหนดไว้ว่าลังเนี้ยจะเป็นจำนวน สามสิบ ด้ามนะครับ ผมก็ทำการขายไปนะครับ หนึ่งลังนะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่า อ่า จาก เจ็ดสิบเก้า นะครับ ตัดไป สามสิบ นะครับ ก็จะเหลือ สี่สิบเก้า นะครับผม เราไปชมประโยชน์ของฟังก์ชันนี้กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ
ประโยชน์ของฟังก์ชันนี้นะครับ จะช่วยในการลดความพลาดในการขายครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องนะครับ การนับจำนวนสินค้าในการขาย และเรื่องการขายสินค้าที่เป็นราคาชิ้น ราคาแพ็ค ราคาลังที่ราคาแตกต่างกันครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจโปรแกรมครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook นะครับ ว่า ไลน์ แอท Quick POS นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด ครับผม